มาเต้นกับป้าไหม เร็วมาเต้นกับป้าเร็ว
เธอเอาลำโพงมาเชื่อมนี่
เออเนี่ยหาลำโพงอยู่เนี่ย
อยู่ไหนวะ
ปักตำเส้นพวงให้ก่อน
นี่ไงนั่นไง
มา
อย่าให้ร่วงนะ
เออเออ
เอาเชื่อม
มันชื่ออะไรเนี่ย
เธอเพื่อเข้าไปยูทูบก่อนเดี๋ยวฉันบอก
เมลอน eat เมลอนเมลอนเล
เอาอันนี้เหรอ
ย เมลอน eat เมลอนเมลอนเลย เมลอน eat เมลอนเมลอนเล
มาลำโพงไม่เปิด
ย อ่ะเมลอน eat เมลอนเมลอนเลย เดี๋ยวน้องแหวกไม่เอาอ่ะกลัวละ
เอาก่อน
แล้วถึงจะเออ
เออ
ตักใส่นี้เลยนะ
นี่นี่นี่ พี่จุ๋มมา